สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะน้องนันจะมาทำโปรนะคะ ช่วงสิ้นเดือนนะคะ ก็จริงๆโปรเนี้ยนันจะไปจัดในเดือนหน้านั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะมาทำให้พี่ๆดูก่อนนะคะว่าเดือนหน้าเราจะมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษเผื่อใครที่กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าเดือนหน้านันจะมีโปรอะไรให้นะคะสำหรับวันนี้รถรุ่นที่นันจะมาไลฟ์นะคะ รุ่นนี้ก็คือพี่ๆ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ค่อยได้ดูกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น 4 ประตูนะคะ ตัว 1.9S แต่ว่ารุ่นนี้มีความพิเศษอย่างไรนะคะ ก็คือตัวนี้ จะเป็น 4 ประตู 1.9S เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในนะคะ แล้วก็ไปดูรูปแบบของเกียร์นะคะว่า 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ ถึงจะแต่งซิ่งนะคะ แต่ก็สามารถใช้เป็นเกียร์ออโต้ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือว่าเป็นผู้ชายที่แบบรักในความสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะคะ ที่นันจะไลฟ์สดให้ดูนี่นะคะ จะเป็นตัว 4 ประตู 1.9S นะคะ เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 728,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวจะอยู่ที่ 721,000 นะคะ สวยๆเลยที่อยู่ด้านหลังนะคะ คันนี้ก็เตรียมจะส่งมอบนะคะ แต่ว่าลูกค้านะคะไม่ได้ใส่แม็ก ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมขอแบบเดิมๆนะคะ เพื่อจะนำรถไปใช้งานนะคะ ก็ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นันหน่อยนะคะ ทักทายทุกคนเลยที่เข้ามานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็จะได้หารถสวยๆมาไลฟ์ให้ดูบ่อยๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวนันจะจัดโปรนะคะ พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งซิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงภาพนิ่งมาให้ดูด้วย สวัสดีค่ะพี่สุพิษบอกว่าอยากได้ ดูน้องนันแล้วอย่าลืมแชร์นะคะพี่สุพิษพวงมาลีนะคะทักทายและสวัสดีด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวนันนะคะจะจัดโปรตัวนี้ให้นะคะ แต่เดี๋ยวไปดูกันในเพจว่าจะเป็นโปรแบบไหนนะคะ เราจะจัดทั้งตัวแคปนะคะ แล้วก็ตัว4ประตูเลยทีเดียวนะคะ ใครนะคะที่อยากได้นะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ กดติดตามเพจไว้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะมีไลฟ์ให้ดูกันบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่นันไลฟ์สดนะคะนันจะลงภาพนิ่งให้ดูนะคะว่า ถ้ารุ่นนี้นะคะที่แต่งนะคะออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าจากเดิมๆที่เราดูกันอยู่นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดทักทายกันด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงรบกวนแอดมินนะคะ ที่อยู่ด้านในนะคะ แชร์ไปหน้าเฟซให้นันหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณบีนะคะ ที่คอยช่วยเหลือเราอยู่นะคะ ก็จะแชร์ไปที่หน้าเพจให้หน้า Facebook ให้อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น 4 ประตู 1.9 S Auto สีบรอนซ์เงิน ย้ำราคากันอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 728,000 สำหรับสีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวจะอยู่ที่ 721,000 นะคะ สวัสดีค่ะคุณบี ขอบคุณนะคะ แชร์ให้เรียบร้อยแล้วขอบพระคุณมากเลยค่ะ ก็ตัวนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นอยู่นะคะ ก็เดิมๆจะเป็นแบบนี้ แต่ ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้แบบตกแต่งเพิ่มเติมเดี๋ยวนันจะลงให้ดูแต่จะเป็นรูปแคปนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าจำภาพนี้ไว้เลยนะคะจะเป็นกระจังหน้าแบบเดิมๆรถเดิมๆยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแต่เดี๋ยวชุดแต่งนะคะนันจะเปลี่ยนกระจังหน้าใส่สเกิร์ตแล้วก็พร้อมล้อแม็กนะคะแต่จะเป็นรุ่นแคปนะคะเดี๋ยวเราไปดูในภาพนิ่งกันแต่ว่าถ้าใครที่อยากได้4ประตูนะคะแล้วตกแต่งเหมือนรุ่นแคปที่นันจะลงให้หลังจากที่นันไลฟ์สดนี้แล้วนะคะก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้มาสอบถามนะคะข้อมูลการดาวน์นะคะหรือว่าการจัดไฟแนนซ์ต้องใช้เงินอะไรยังไงเท่าไหร่ก็ทักทายกันเข้ามาได้เพราะว่าอีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวพี่ๆก็จะได้เห็นรถที่ แต่งสวยหล่อพร้อมออกเลยนะคะส่วนกระจังหน้าเดิมนะคะถ้าเป็นรุ่น S นะคะทั้งแคปและ4ประตูกระจังหน้าจะเป็นสีเทาแบบนี้นะคะก็เดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่ามีความคลาสสิกอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าแต่งออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนั้นรอชมภาพนิ่งได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วนะคะทักทายทุกคนแล้วก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะคะตัวนี้นะคะเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นรถใช้งานแล้วก็ใช้ส่วนตัวได้ด้วยนะคะเพราะว่ารุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้อย่างที่นันบอกอันนี้คือติดฟิล์มแล้วเตรียมพร้อมส่งมอบนะคะแล้วก็ล้อเดิมของเขานะคะก็จะเป็นล้อกระทะเหล็กนะคะแต่ว่าใครที่อยากได้ล้อแม็กแต่งซิ่งนะคะเดี๋ยวนันจะทำให้ดูว่าแต่งออกมาแล้วจะหล่อขนาดไหนนะคะตัวนี้อยู่ที่ขนาดยาง215 70ล้อแม็กขอบเขาเรียกกระทะเหล็กเนี่ยจะเป็น15นิ้ว นะล้อกระทะจะเป็น15นิ้ว อันนี้คือแบบเดิมๆเดี๋ยวแบบแต่งหล่อเราค่อยไปชมกันนะคะแล้วก็กระจกนะคะมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะมือจับนะคะจะเป็นสีดำใครอยากเปลี่ยนเราจัดให้นะคะทุกอย่างเราจัดเปลี่ยนแปลงได้หมดนะคะอันนี้คือแบบเดิมๆที่ลูกค้าเห็นอยู่ก็คือรถใช้งานทั่วไปนะคะถ้าเป็นแคปก็จะเป็นแนวๆนี้เดี๋ยวขออนุญาตแพนไปที่แคปอีกนิดนึงนะคะ ถ้าแคปก็จะเป็นแนวนี้อันนี้สีขาวเห็นไหมคะรุ่นที่พี่ๆเห็นอยู่เนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรอะ รุ่นแคปรุ่น standard เนี่ยจะขายดีนะคะที่เห็นจอดๆอยู่ที่โชว์รูมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นแคปทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นรุ่น S 4ประตูรุ่น S อันนี้คือสีขาวที่นันไลฟ์สดอยู่นี่ตัวนี้เป็น สีบรอนซ์แต่ว่ารุ่นที่ให้ดูเนี่ยก็คือสีขาวนะคะจะมีสีขาวสีบรอนซ์นะคะสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวเราไปชมตัวรถที่เราจะไลฟ์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายจริงๆถ้ารถเดิมๆนะคะด้านท้ายของเขาจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีกันชนท้ายนะคะแต่ว่าตัวเนี้ย เราพิเศษให้เลยนะคะเราเพิ่มกันชนท้ายไทเกอร์ให้นะคะก็จะสวยงามแบบนี้เพราะว่าลูกค้านำไปใช้งานด้วยนะคะแล้วก็ใช้ส่วนตัวด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีกันชนก็จะขึ้นลำบากแต่ถ้าเป็นแนวสายซิ่งเราก็จะไม่ใส่กันชนให้ก็จะแต่งแบบหล่อไปนะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดเป็นรถใช้งานลูกค้าบอกได้มีความต้องการแบบไหนอยากได้แบบไหนนะคะจะให้เราจัดยังไงก็สามารถทำได้อยากโหลดนะคะหรือว่าจะใช้แบบเดิมๆเอาเป็นรถใช้งานนะคะก็ใช้แบบตัวนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์และหัวใจนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะอย่าลืมกดแชร์ให้นันด้วยนะคะถ้าเข้ามาแล้ว ตัวนี้นะคะกระบะ liner ที่เราให้นะคะก็จะเป็นกระบะ liner ของ Isuzu D-Max นะคะ Isuzu D-Max ให้เป็นของ D-Max เลยนะคะเราจะไม่ติดแบรนด์อื่นเลยให้ของแท้กันไปเลยเพราะว่าถ้าลูกค้าจะใช้งานทั้งทีเราก็อยากให้ของดีให้กับลูกค้าอ่ะทีนี้เรามาถึงเวลาที่เราจะเข้าไปดูภายในกันแล้วนะคะ อยากได้นะคะคุณวิชิตบอกว่าอยากได้ต้องจองค่ะอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะคะออกรถง่ายๆนะคะโปรโมชั่นดีๆสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยคราวนี้เดี๋ยวนันจะพาไปชมภายในนะคะตัวภายในตัว 1.9S ตัวนี้นะคะพวงมาลัยก็จะไม่ได้หุ้มหนังนะคะตัวนี้พวงมาลัยจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็มีเครื่องเสียงให้นะคะมีวิทยุ CD MP3 ให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะไม่ต้องกังวลนะคะแล้วก็ที่นันบอกไฮไลท์ของตัวนี้ก็คือกระบะ4ประตู 1.9S เกียร์ออโต้เห็นไหมคะความสะดวกสบายก็มาพร้อมกับความหล่อได้เหมือนกันเพราะว่าบางคนน่ะอยากได้รถหล่อๆแต่ขับเกียร์ธรรมดาไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนไปเรียนมาเรียนเป็นเกียร์ออโต้ก็สามารถ ตัวเนี้ยมาเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าได้อีกทางหนึ่งนะคะแล้วก็เบาะภายในนะคะเราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลยเพราะว่าเบาะภายในตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะออกแบบแบบทรงแนวสปอร์ตนะคะมีความสวยงามมากๆเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะแล้วก็เย็บด้วยด้ายขาวถ้ามองจากภายนอกเนี่ยถ้าเรามองผ่านเนี่ยเราเห็นแล้วเนี่ยเราจะนึกว่ามันเป็นเบาะแบบสายซิ่งเลยนะคะตัวนี้เหมือนสายซิ่งเลยเดี๋ยวเราไปดูความกว้างของด้านหลังกัน นะคะ ความกว้างของด้านหลังนะคะที่ลูกค้าเห็นอยู่นี่นะคะก็ เขาเรียกว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวนั่งได้สบายมากนะคะช่องว่างระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะไม่ว่าลูกค้าจะตัวใหญ่ยังไงก็นั่งได้สบายนะคะเพราะอีซูเนี่ยมอบความสะดวกสบายให้กับลูกค้าอยู่แล้ว เบาะด้านหลังก็นั่งสบายมากๆสามารถนั่งได้ถึง3ท่านนะคะภายในก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะคะทั้งคันนะคะเพราะว่ารุ่นเก่าสมัยก่อนจะเป็นสีเบจมันก็จะทำให้ออกแบบมาดูขัดเขินนิดนึงนะคะแต่ว่ารุ่นใหม่ของเราเนี่ยออกแบบมาได้สวยงามเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ คิดมาดีแล้วแล้วก็ต้นแบบของเขามาออกมาดีมากนะคะเพราะฉะนั้นมันถึงบอกว่ารุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ใครที่รักเป็นสายซิ่งเหมือน ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะคะท่านใดที่อยากได้แล้วก็อยากขับซิ่งแต่ว่าขับเกียร์ธรรมดาไม่ได้ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะเดี๋ยวน่าจะทำโปรให้เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะคะและอยากทราบว่าโปรโมชั่นที่นันจะจัดนั้นเป็นยังไงอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะหรือว่าใครที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะคะย้อนหลังนะคะก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเราจะได้มีเขาเรียกอะไรอะให้เพื่อนๆเรานะคะที่มาดูย้อนหลังอะได้ดูด้วยนะคะกับเพจอีซูซุรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะบริษัทของนันนะคะ ตั้งอยู่ที่นะคะจังหวัดสมุทรปราการนะคะตอนนี้ก็ สถานการณ์โควิดก็ค่อนข้างที่จะมาแรงนะคะแต่การค้าขายออนไลน์เราก็ยังทำได้อยู่เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากเดินทางไปที่ศูนย์นะคะก็สามารถจองออนไลน์ได้นะคะปลอดภัย 100% แน่นอนนะคะสำหรับเพจอีซูซุรุ่นใหม่ของเรานะคะก็ โชว์รูมเราตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการพิกัดก็คือสามารถมาได้ถ้านั่งรถไฟฟ้ามานะคะก็มาลงได้ที่สถานีรถไฟฟ้านะคะพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณได้เลยนะคะหรือว่าถ้าเดินทางมาจากที่อื่นนะคะ เราอยู่เส้นสุขุมวิทนะคะก่อนมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวจังหวัดนะคะก็แวะเข้ามาได้โชว์รูมจะอยู่ด้านขวามืออยู่ใกล้กับช้างสามเสียนไม่เกิน1กิโลนะคะหรือว่าถ้าอยากจะมาไม่ทราบเส้นทางก็สามารถสอบถามเส้นทางได้นะคะหรือว่าสงสัยยังไงนะคะก็สามารถโทรมาหานันได้ที่เบอร์ 086 นะคะ 323 0922 นะคะก็ยินดีตอบทุกคำถามแล้วก็ปรึกษาได้นะคะถ้าอยากออกรถนะคะมีเงินน้อยไม่เป็นไรทักกันเข้ามาเพราะว่าเราจะมีช่องทางหลายๆช่องทางเพื่อช่วยให้ลูกค้าออกรถได้ในงบประมาณที่มีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสมมติว่ามีงบแล้วแบบ 4-5 หมื่นอยากรู้ว่าออกรถได้ไหมลองทักแชทกันเข้ามาได้นะคะในข้อความหรือว่าจะโทรมาหานั้นเลยก็ได้นะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวรอดูเลยนะคะว่ารูปภาพนิ่งที่นันจะโชว์ให้ดูเนี่ยจากรถ 1.9S เกียร์ธรรมดาเนี่ย ตัวแคปนะคะที่นันจะทำให้ดูเนี่ยแต่งออกมาแล้วจะหล่อขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามเลยนะคะยังไงขอบพระคุณนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ